ถามว่าเป็นแฟนกันไหมคะแล้วก็เราสองคนก็ดูเคอะเขิน
อ๋อ ใช่คือผมรู้สึกว่าบางทีแบบว่า ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันเป็น moment นะพี่เข้าใจไหมเหมือนว่าเอ้ยเราแสดงซีรีส์ด้วยกันแล้วแบบเอ้ยพอเรามาถามแบบเรื่องแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น feel แบบ นิดนึงมันคือนิยามใหม่ครับที่ผมตั้งให้ก็คือ
ว่า
มากกว่าเพื่อนร่วมงาน fan meet ของผมหันไปดูชื่อก่อน <laughs> ก็ชื่อเชฟต้นโอมากาเสะนะครับจะเป็นธีมญี่ปุ่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยได้ไอเดียมาจาก โอมากาเสะนี่แหละเวลาแบบเราจะไปกินโอมากาเสะใช่ไหมเราก็ต้องกินเป็นคำๆแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเรา
ต้นถอยไปได้ไหมเออ
มาถูกไหมครับเราก็ เหมือนกับเป็น feel แบบว่าสุ่มอะครับว่าแบบเอ้ยคำนี้จะได้อะไร มันก็เหมือนกับว่าเราจะทำอะไรในโชว์นี้และโชว์หน้าจะเป็นอะไรทุกคนก็จะคอยลุ้นว่าแบบแล้วแต่เชฟจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
การเตรียมตัวก็จะมีทั้งแบบฝึกร้องเพลงมีเต้นมี แบบ ทุกอย่างครับ
อืม
ประมาณนี้
จริงๆอะไรถนัดที่สุดสำหรับเชฟ
ผมเหรอครับจริงๆแล้วผมเนี่ย เล่นกีตาร์มาก่อนครับแล้วก็จะถนัดหน่อยเวลาเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราร้องเนี่ยเราก็จะร้องอยู่คนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ยสมมติเราก็จะไม่ค่อยมาต้องมาโชว์ใครอะไรเราก็จะมีความชิลๆหน่อยแต่พอต้องมาโชว์คนอื่นเนี่ยเราก็จะมีความตื่นเต้น
อืม
ก็จะแบบต้องซ้อมหน่อย
ความมั่นใจของเราพี่ต้นวันนี้ เต็มร้อยเลยไหมหรือเกินไป
วันนี้ครับ
การที่ซ้อมหนักหน่วงมาก
ก็ซ้อมเนี่ยก็รู้สึกว่า มันซ้อมยังไงก็มันไม่เต็มร้อย <laughs> มันต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบมันก็พอใจในระดับหนึ่งเช่นแบบ80 90อะไรอย่างเงี้ยเรามีความพร้อมแล้วเราซ้อมมาเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เราก็ยังกังวลนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าในสุดวันนี้มาถึงก็ต้องมั่นใจก็เต็มที่ไปเลย
ที่ผ่านมาที่มันกังวลมันกังวลในเรื่อง part ไหน
ส่วนมากก็จะเป็น part แบบ การแบบ ร้องนิดหน่อยอะไรบางคีย์บางโน้ตหรือว่ามันก็จะมีแบบเวลาเราต้องเล่นดนตรีคู่กับร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบต้องแยกประสาทมีเต้นด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามโฟกัสหลายๆอย่างไม่ได้โฟกัสแค่แบบอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีความกังวลว่าจะหลุดไหมหรืออะไรเงี้ยยิ่งแบบมีวงดนตรีมาด้วยมีคนร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ส่วนผสมดูเยอะเนอะเครื่องปรุงเยอะนะ
ใช่มันก็มีหลายอย่างมาก
เออ
เมนูไหนเด็ดสุดคะ
<laughs> เมนูไหนครับ จริงๆผมคิดว่า ต้องเมนูแรกครับมันจะเป็น feel แบบ appetizer อย่างเช่นแบบว่าก่อนเราจะกินทุกอย่างเนี่ยเราต้องกินอะไรที่มันแบบ เปิดต่อมรับรสของเราเลยรู้สึกว่าเมนูนี้แหละที่จะต้องเอาคนดูให้อยู่ฮะ
อืมแล้วจริงๆอันไหนที่เรารู้สึกว่าถนัดที่สุดขึ้นปุ๊บทำได้เลย
ก็คงเป็นร้องเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื เตรียมตัวนานมะกับ
คิดว่า
วันเนี้ยก่อนถึงวันเนี้ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ เดือนหนึ่ง
ก็คือหลังจากสอบเสร็จ ใช่ไหม
เอาผมจบแล้ว
อ๋อจบแล้วก็คือเสร็จแล้วก็คือเตรียมตัวมาเลย
<laughs> ก็คือเตรียมตัวใช่เหมือนพอเรารู้ว่าเอ้ยเราต้องมี fan meeting ละแล้วเราก็จะเริ่มคิดแล้วเอ้ยเราต้องหาเพลงอะไรบ้างเราต้องแบบทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สารภาพเลยว่าเรื่องเต้นเนี่ยเราเพิ่งมาแบบ4-5 วันสุดท้าย
อืมอืมอืม
ที่แบบเพิ่งหาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเชฟนำเสนออะไรบ้างมันฟุ้งไหมกับครั้งแรกของเราที่แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่
อ่ามีครับแรกๆมันจะฟุ้งมากว่าเอ้ยเราอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยมันก็จะดูมีความแบบเอ้ยสเปะสปะนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบเสิร์ฟให้คนดูให้หมดในเต็มที่ในส่วนที่เราแบบทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีอะไรก็แบบใส่มาเลย งานหน้าก็ไม่รู้มีอีกไหมเอางานนี้ก่อน
ไม่มีไม่เหลือแล้วเหรอ เออ
<laughs> เอางานนี้ให้หมดก่อน
จริงๆมันเครียดกับการซ้อมมาที่มันต้องทำให้ได้ที่มันจะต้องทำให้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
นิดหนึ่งครับแต่ผมรู้สึกว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกว่าปล่อยไปเลยอะไรเกิดก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยเราเต็มที่แล้วเราก็แค่ยึดสิ่งที่เราซ้อมมาก็พออย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย the show must go on
อืมอันนี้กี่ชั่วโมง
อันนี้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งได้ครับ
เอาอยู่มะ
ต้องเอาให้อยู่ครับ
เอาอยู่
ต้องถอยอยู่
<laughs> มันก็จะมีแบบว่าเล่นเกมด้วยคุยกับแฟนคลับด้วยแล้วก็จะมีหลายๆอย่างครับ
อืมตื่นเต้นมากหลายคนรู้สึกว่าเขารอมานานในที่สุดก็แบบว่า
ได้มาแล้วใช่ไหมตอนแรกก็รู้สึกคิดว่าน่าจะตื่นเต้นกว่านี้แต่พอแบบว่าได้เจอเขามันรู้สึกแบบอบอุ่นมากกว่ามันก็เป็น
อืม
feel แบบว่าทำให้เรา relax ได้นิดนึง
อืม
ครับ
แขกเซอร์ไพรส์มีไหม
แขกพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีแน่นอนมีหลายคนเลยแต่เรายังบอกไม่ได้ครับว่าใคร
คือพี่เหมือนพี่ไม่รู้เลยใช่ไหม
เออ
พี่ไม่รู้เลยแน่นอน 100%
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แน่ครับ
อืม
อืม
จริงๆมีเตรียมโชว์ไว้ไหมถ้าต้องแขกพิเศษคนนี้มา
มีก็คือเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าแบบมีใครจะมาร่วมโชว์เราบ้างเราก็จะคิดว่าเอ้ยได้ไหมเพลงนี้อันนี้ได้ไหมเราก็จะแบบว่าถามดูว่าเขาได้ไหมเขาบอกโอเคมาเลยก็
อืม
จัดมา
อืม
อืม
แขกพิเศษคนนี้ต้องคิดค่าตัวไหม
ไม่คิดครับไม่มีใครคิดเลยครับผม
อืม
แล้วเราจ่ายเป็นอะไร
เขาพร้อมเนี่ยมาเต็มที่กับงานเรามาก
อืมแล้วเราจ่ายเป็นอะไรให้เขา
ต้องขอบคุณ
เราได้เวลา
ผมก็ให้เป็นงานหน้าผมไปงานเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบว่าแบบ เขาเรียกอะไรก็มาแบบเหมือนเราไปไปมาๆแบบว่าเขาเรียกอะไรช่วยๆกันในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าผลัดกันไปผลัดกันมา
ต้นพูดเหมือนงานบุญเลยเนอะ
อืม
<laughs> อ๋อเราก็เคยไปทำบุญ
เหมือนเขาก็ให้กำลังใจเราตั้งแต่แบบซ้อมเลยเนาะ
ใช่
ฮัลโหล
ใช่ใช่ครับ
แขกพิเศษคนนี้
อันนี้คือใครครับผมพูดขนาด
อ่าแขก
พี่พูด
นี้แล้ว
พิเศษ
ได้เหรอ
พูดชื่อได้ไหมล่ะเออ
พูดได้ไหมคะ ฮัลโหล
อ่ะแขกพิเศษคนนี้เนาะต้น
ครับแขกพิเศษคนนี้มีหลายคนนะครับ
เออ
ไม่ใช่คนเดียว
เออ
อืม
อ่ะพูดถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับเราปีนี้มันพิเศษแค่ไหน
โอ้ผมรู้สึกว่า เอาจริงวันนี้พิเศษกว่าวันเกิดอีกครับรู้สึกว่าวันเกิดเมื่อวานเนี่ยของตัวเองต้องบอกว่าเราเกิดวันที่22ครับไม่ใช่วันที่23แล้วก็วันที่22เมื่อวานคือมันเป็น feel แบบว่าเราก็เตรียมตัวซ้อมทุกอย่างคือเราไม่ได้สนใจแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบวันเกิดอะไรของตัวเองขนาดนั้นเลยมันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาเราต้องเตรียมงานเพื่อจะแบบว่ามาจัดงานคอนเสิร์ตวันเกิดของตัวเองจริงๆก็เลยรู้สึกว่า คือเราก็แบบว่าได้คำอวยพรมาอะไรเงี้ยเราก็รับรู้แต่หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าโฟกัสอะไรตรงนั้นมากในปีนี้เพราะว่าเราจะมาโฟกัสในวันนี้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามันเป็นปีวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ เกิดมาน่ะ
ใช่เพราะปกติวันเกิดผมไม่ค่อยอะไรมากผมก็ชิลๆปกติแบบว่ามันก็เหมือนวันปกติทั่วไปของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอปีนี้มันก็เหมือนแบบต้องจัด
อืมจริงๆมีซื้อของขวัญวันเกิดตัวเองอะไรยังไงปะ
<laughs> ไม่ค่อยครับปกติเราจะไม่ค่อย ให้อะไรกับตัวเองเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าอยากได้อะไรตอนไหนอะไรเงี้ยเราก็ค่อยแบบไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วแฟนๆเขา
อืม แฟนๆคลับก็ทำเหมือนโปรเจกต์พิเศษให้พี่ต้นเยอะเลย
อ๋อแต่ ใช่แต่แฟนคลับเขาทำให้ยิ่งใหญ่มากคือบางทีผมแบบไม่เคยทำอะไรแบบนั้นพอได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะติดนะ <laughs> แบบว่าไหนที่แบบว่าเอ้ยเราไม่ได้เหรอจากนี้แต่ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าแบบว่าเราก็ขอบคุณเขานะที่เขาแบบ
เออ
ให้ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันกดดันมาด้วยความที่เขาส่งความรักมาเยอะๆ
ผมไม่ได้มองว่ามันกดดันรู้สึกว่ามันแบบเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกห่วงใยอะไรอย่างงี้มากกว่าที่แบบว่าเขาให้เรามาอะไรเงี้ยแค่แบบว่าแค่เราเห็นเรารับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาให้มาเขาก็ happy แล้วครับ
เราจะดูแลยังไงกับตรงนี้
อ๋อดูแลไงเราก็ keep อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเหมือนกับว่าพอเรามีวันเกิดเราก็แบบว่าอ่ะจัดคอนเสิร์ตมาหรือว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อแฟนคลับสักหน่อยแบบแฟนคลับจัดงานอะไรตรงแบบว่าโปรเจกต์อะไรเราก็แบบไปร่วมไปจอยอะไรกับเขาแค่นี้ผมว่ามันก็เป็นวันเกิดที่พิเศษทั้งผมแล้วก็แฟนคลับ
อืมนอกจากแฟนคลับแล้วคนพิเศษก็อวยพรน้อง
ครับผม
มาถึงพี่ยุ่นน่ะนะ
เออเอ้ย ไม่ได้พูดเลยเออเขาให้อะไร
เขาให้อะไรเราเขาให้อะไรเรา
ตอนนี้เขาน่าจะอุบไว้อยู่ครับผม
พี่ต้น
เออเรามีเกริ่นๆได้ไหม
เออ
request ไปก่อนหน้านี้
request ไม่มีครับเพราะที่แบบเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบว่าเอออยากได้อะไรอะไรมาก
ก็คือไม่เอาใช่ไหม
ก็คือไม่
ถ้าจะได้ก็ดี
ต้น
เออนั่นน่ะสิเอ
ได้เก่งนะลูก
<laughs>
อ
เออ
คือจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเอออยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างนั้นเท่าไหร่
ลองไปเปรยไปก่อนลองพูดมาก่อนว่า
เออเราไปเกริ่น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 
โอ้ยอ๋อ
อะไรที่เรากำลังขาดหรืออะไรที่เรากำลังอยากได้
เออ
จริงๆผมไม่ได้อันนั้นขนาดนั้น
ลองคิดบางคิดว่าเออสิ่งเนี้ยเออถ้ามันได้มา
เออ
<laughs> เฮ้ย
มันรู้สึกมันเติมเต็มในช่วงเวลานี้
มัน happy มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดูเหมือนเขาอยากจะได้เองเลย
เออนั่นน่ะสิ
ยังไงเนี่ยต้นลองพูดให้พี่ฟังสิ
เออ
คือผมก็แค่รู้สึกว่าแบบว่าคือถ้าสมมุติว่าเขาอยากให้อะไรก็ให้เขาให้ดีกว่าแล้วเรื่องที่แบบว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรเนี่ยผม ก็รู้สึกว่า ถ้าอยากเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็ต้องแบบไปสืบมาสักหน่อยมันจะเซอร์ไพรส์มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกประทับใจคือถ้าสมมุติว่าแบบเหมือนผมไปบอกอะไรเงี้ยก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนเราบังคับเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
แต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ
ก็เลยเออ
แต่เราไม่สบายใจอะไรพี่
เออ
คืออยากโฟกัสว่าให้เขาแบบรู้ใจเราอะไรอย่างนี้เหรอต้น
เออ ใช่คือรู้สึกว่าอะไรก็ได้อะครับหมายถึงว่าถ้าเขาแบบให้มาแล้วก็โอเคครับคือไม่ได้แบบโฟกัสว่าแบบเอ้ยทุกคนต้องให้โน้นให้นี่หรือใครต้องให้อะไรแต่รู้สึกว่าคือแค่เขาให้อะไรมาเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วครับ
อื
อืม
ม อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องที่เราไปพูดในไลฟ์สองคนพี่ยุ่นก็ตอบมาเยอะแล้วเราจะตอบยังไงบ้าง
เรื่องไลฟ์อะไรครับพี่
เรื่องเป็นแฟนกันนะลูก
เป็นแฟนกัน
อ๋อเฮ้ยเรื่องนี้ผมก็ได้ยินมานานแต่ว่าผมยังไม่ได้ออกงานไง
นี่ไงพี่เห็นไหมพี่ถึ
เออ
<laughs>
งต้องมาได้ยินจากปากเราเอง
พี่ถึงต้องเออพี่ต้องมาถามต้องวันนี้
ดูพี่จริงจังมะเออ
ผมก็เห็นพี่ยุ่นมาสัมภาษณ์ผมก็นั่งดูแบบ
เออ
เออ
โอ้โห
ย้อนกลับไปวันนั้น
โดนถามกันหนักหน่วงมาก
เออย้อนกลับไปวันนั้น moment มันเกิดอะไรขึ้นเขาถามว่าเป็นแฟนกันไหมคะแล้วก็เราสองคนก็ดู
เป็นแฟนกันใช่ไหม
อ๋อ
เคอะเขิน
อืม
อ๋อใช่ใช่ตอนแรกอะผมก็แบบว่าเอ้ยเจอคำถามเจอคำไม่หมายถึงว่าเจอคำถามนี้อีกแล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยเขินอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ย
แล้วยังเป็นยัง เออ
ถ้าสมมุติว่าเจอคำถามนี้เนี่ยแบบว่าบางทีเขาเรียกอะไรนะเราก็จะเป็น feel แบบว่า เอ้ยยังไงดีนะอะไรเงี้ยดีนะอะไรเงี้ยมันจะเป็น
ช็อต feel มาช็อต feel มาตอนนั้น
feel แบบว่าคือคำถามแบบนี้แบบทุกคนก็ถามใช่ไหมครับเออผมก็แบบว่า พี่ <laughs> แบบว่าพี่ยุ่นเปิดตัวโอ้โหแล้วพี่ยุ่นไม่เขินเลยเหรออะไรอย่างงี้พี่ยุ่นเขาบอกพี่ก็เหมือนกับว่าตอบแบบว่าเออบางทีเราก็แบบว่าสนิทกันครับแล้วก็แบบว่าทำงานร่วมกันมาบ่อยแล้วก็เลยมีความแบบสนิทกันมากแบบว่า feel แบบว่าทำงานมาบ่อยเขาอาจจะติดจากในซีรีส์มาหรือเปล่าใครไปรู้นะใช่ไหม
อืม
ก็เขาจะแบบเป็น feel แบบเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราสนิทกันจริงครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็น partner ที่ดีทำงานกันมาแบบว่า หลายงานแล้วแล้วก็น่าจะทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
แต่ในไลฟ์เราดูเคอะเขินนะเราดูตอบไม่ถูกนะ
เขินอยู่แล้วครับผมก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเราก็แบบว่ารู้ใจกันอ่ะแล้วก็แบบว่าพอแบบมีคนมาถามเราก็จะเอ้ย
เออ
ยังไงดีอะไรเงี้ย
ถ้าวันนี้พี่ถามท่านนะรู้ใจกันมากแค่ไหน
ผมว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องงานอ่ะพี่ยุ่นเขาจะรู้ว่าคือเรื่องส่วนตัวเราก็คุยกันปกติแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าเอ้ยเรื่องไหนเขาต้องช่วยผมเรื่องไหนผมต้องช่วยเขาหรือว่าเรื่องไหนคือแบบว่ามันก็สมมุติว่า ผมใส่คอนแทคตลอดใช่ไหมพี่ยุ่นเขาก็จะแบบสายตาสั้นเขาจะไม่ค่อยชอบใส่แว่นอย่างเงี้ยผมก็เอ้ยต้นพี่ยุ่นกับต้นอ่านในนี้พี่นะหลังๆผมก็รู้ละพี่ยุ่นพูดแบบว่าเออผมก็อ่านแทนให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมคือเป็นดวงตานำทางให้เขาเหรอ
เราจะ ใช่ครับ
อืมแล้วทำไมเขาไม่ใส่คอนแทคเลนส์อ่ะ
เขาเหมือนเขาชิน
เออ
อืม
แล้วยังเขินอยู่ไหมถ้ามีคนจะมาเม้นถามตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เขินเขินอยู่แล้ว
ก็คือมันยังเป็นไวรัลที่ถามตลอดใช่ไหม
ใช่คือผมรู้สึกว่าบางทีแบบว่า ถามคำถามอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันเป็น moment นะพี่เข้าใจไหมเหมือนว่าเอ้ยเราแสดงซีรีส์ด้วยกันแล้วแบบเอ้ยพอเรามาถามแบบเรื่องแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น feel แบบ นิดนึง
ก็คือขอบคุณคนที่เขาอิน
ใช่ใช่ขอบคุณคนที่เขาอินครับผมรู้สึกว่าเราเหมือนกับมากกว่าคำว่าแบบเพื่อนร่วมงานก็คือเป็น
อืม
feel แบบว่าเราแบบว่าเข้าใจไหมแบบว่า
อ่ะยังไงนิยามออกมาลูก
อืมยังไงอ่า
มันคือนิยามใหม่ครับที่ผมตั้งให้ก็คือ
ว่า
มากกว่าเพื่อนร่วมงาน
อ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ ยังไงต่อ
นั่นแหละครับ
อ่า
ก็หมายถึงว่าแบบเราแบบว่าทำงานร่วมกันมาจนแบบว่าเรียกว่าแบบว่าสนิทกันมาก
เออ อ่ะแล้วหลังจากนี้ต้องทำงานด้วยกันอีกมันจะเริ่มโปรเจกต์เมื่อไหร่
ทำงานด้วยกันอีก
เพราะว่ายุ่นบอกให้มาถามต้นบ้างเพราะยุ่นโดนหลายงานแล้ว
โปรเจกต์ไหนอ๋อ
อ้าวโปรเจกต์ไหนยังงงว่ายุ่นโปรเจกต์ที่มันจะต้อง
โปรเจกต์เออ
ที่มันจะมีภาคต่อไง
มีโปรเจกต์เหรอลูก
อ๋ออันนี้ ถามพี่ยุ่น
เออเออ
<laughs> ก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรนะครับหมายถึงว่าโปรเจกต์อื่นนะผมไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นั้นเขาจะกำลังดำเนินการอยู่หรืออะไรแต่ว่า มันอาจจะมีงานคู่งานอื่นๆที่ผมจะทำร่วมกับพี่ยุ่นแน่นอนครับ
อืมมีน้ำย่อยมามีออเดิร์ฟให้พี่ดูฟังมา พี่พาดหัวไม่ถูก
โอ๊ย พลาดหัวไม่ถูก
เออว่าอะไรที่จะต้องร่วมงานกันอีก
ว่าอะไรเออ
<laughs> ขอคิดก่อนนะครับตอนนี้มีงาน
ขอคิดหรือว่าอยากจะพูดแล้วว่า
อาจจะมีงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
อ่าเพราะว่าพี่โตเอ้ยพี่ยุ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานคู่กับเรา
ใช่คือจริงๆแล้วน่าจะมีสักแบบ งานถึง2งานนะครับหลังจากนี้ที่ตอนนี้ที่แบบพอทราบมานะครับ
อืม อืมอืมแล้วอย่างซีรีส์อ่ะไอ้ที่มันต้องเป็นภาคต่อเนี้ย มันจะต้องรู้สึกไงพอไปทำมันต้อง continue character ต่อมันเราพร้อมมะ
อ๋อถ้าคนนี้พร้อมครับรู้สึกว่าเหมือนกับมันจูนแป๊บเดียวครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราได้คุยกับพี่ยุ่นมาตลอดอะไรเงี้ยเหมือนกับพอเขาเรียกอะไรเข้าบทอะไรเงี้ยมันก็จะแบบลื้อกันไม่นานนะไม่นาน
ก็คือคิดกันได้เลย
ใช่
สุดท้ายแล้วอยากขอบคุณ
คลิกคลิกคลิก
จ้ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนคลับที่เขายังติดตามนะวันนี้แม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เขาก็ยังแบบให้การสนับสนุนเรา
เฮ้ยขอบคุณมากครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าแบบว่า คือเหมือนกับว่าตอนแรกเราคิดว่าซีรีส์เราจบแบบเราจะหายไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังแบบมีคนที่ชอบแล้วก็รักที่แบบว่ายังติดตามเรามาตลอดก็เลยแบบว่า ประทับใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่ ติดตามผมมาตลอดแล้วก็ติดตามทั้งแบบทั้งซีรีส์ทั้งพี่ยุ่นทั้งคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็อาจจะเจอคนอื่นๆในงานนี้ด้วยก็ได้ที่เขามาร่วมงานก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมงาน
เหลืออีกนิดเดียวจะบอกนะแขกรับเชิญมีใครบ้างเนี่ย
โอ้ยเยอะแยะครับผม
2 ชั่วโมงมันพอเหรอ
เออ
พอ
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นเราจะเล่นกี่นาทีของเราอะ
ถ้าเยอะกว่านี้ผมให้พี่มาร้องด้วยคน <laughs> พี่เต้นได้เหรอ
พี่เต้นได้เดี๋ยวพี่จะเต้นกับเต้นกับต้น
เออเต้นกับ
เออเพราะต้นต้องเต้นกับยุ่นใช่ไหม
ว่า
เออ
วันนี้เขามาได้เหรอครับ
อุ้ย
<laughs>
เราไม่เนียนเลยเราเลิกลากมากอะ